การถอนกล้าแบบนี้ก็ทำให้เราระลึกนึกถึง สมัยก่อนๆเก่าก่อนนะครับ คือถ้าทำนาเราจะ หว่านกล้าหว่านกล้าเสร็จก็มีการถอนกล้าเพื่อไปปลูกไป ดำกันนะครับ การถอนกล้านี่ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ ปกติมัดหนึ่งก็จะประมาณใหญ่เท่านี้นะครับ ตัวนี้ถ้าถอนเป็นมัดถ้าจ้างเขานะครับ แพงครับกล้ามัดหนึ่งก็แพง แล้วกี่มัดกี่มัดเขาคิดเป็นมัดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สถานที่นะครับ วิธีสังเกตสำคัญก็คือตัวนี้ครับ บางคนยังทำไม่เป็นนะครับ แม้แต่คนพูดเองก็ทำไม่เป็นนะครับ ก็คือเขาจะใช้ไม้ไผ่เพื่อเป็นตัวมัด มัดบริเวณ มัดเป็นกำเป็นกำนะครับ เนี่ย ก็ ชาวไร่ชาวนา ชาวนาเขาจะทำแบบนี้นะครับ เป็นไม้ไผ่ครับเป็นไม้ไผ่แล้วก็เหลา ให้บางๆเล็กๆนะครับกะว่าแล้วก็จะเอาไปถอนกล้าเสร็จเขาก็จะไปมัดเป็น มัดเป็นมัดอย่างนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ นะครับ นี่คือ วิถีชาวนาครับ ก็ดูครับ เป็นไม้ไผ่ นะครับ ก็ฝานออกเล็กๆนะครับ บางๆนะครับ อ่อนๆแล้วก็ไปผูกไปมัด เป็นมัดเป็นมัดมัดกล้านะครับ โอเคนะครับ คือถ้ามัดไปผมเคยลองหลายทีแล้วมัดไปแล้วแปลว่าขาดนะครับ ก็ แต่ต้องมีทักษะจริงๆนะครับ ลองหลายรอบแล้วยังเหมือนเดิม ยังไม่ดีขึ้นนะครับ เนี่ยถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งทักษะอย่างหนึ่งนะครับ นี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านเรานะครับ ผมก็ถอนกล้าตรงนี้เพื่อที่จะไป ปลูกหรือไปซ่อมข้าวอย่างที่บริเวณอื่นๆตามทุ่งนาที่มัน ล้นๆภาษาบ้านเราเรียกว่าล้นๆที่มัน แหว่งๆอ่ะเกิดบ้างไม่เกิดบ้างอย่างเช่นบริเวณนี้นะครับ ก็จะเอาไป ซ่อม เอาไปซ่อมข้าวนะครับ ก็เริ่มถอนได้เยอะแล้วครับ เริ่มถอนเริ่มไปเยอะก่อนนะครับ รู้ถอนได้เยอะแล้ว ไม่ต้องไปจ้างใครครับ เพราะว่าจ้างน้ำมันแพงครับ คิดค่าแรง ไม่ธรรมดาครับ เราก็ทำก็ระลึกนึกถึงวิถีชีวิต ชาวนาแบบสมัยเก่าก่อนนะครับ ทำนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ได้เราข้าวเราจะสวยนะครับไม่มีปัญหาสวยจะสวยแล้วก็ได้ผลผลิตดี ทีเดียวแล้วก็ประหยัดปุ๋ยด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราดำได้นะครับ อันนี้เอาให้ดูครับ นี่กล้าก็จะถอนไปเรื่อยครับจะเริ่มถอนไปเรื่อยครับเพื่อพร้อมที่จะดำครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ